หรือสภาพจิตที่ชาวพุทธควรสร้างให้มีขึ้นเสมอๆในใจของตนเองซึ่งพระพุทธเจ้านี่ทรงเน้นทรงย้ำไว้ ว่าถ้าใครปฏิบัติธรรมแล้ว ก็จะมีสภาพจิตที่พึงปรารถนาเหล่านี้เกิดขึ้นมาเราอาจจะเรียกว่าได้เป็นจิตใจของชาวพุทธ จิตใจของชาวพุทธจะมีลักษณะต่อไปนี้ ซึ่งก็จะมี5ข้อเหมือนกันอีก ชุดนี้มักจะพูดถึง5 5 5แล้วก็เพราะเหตุที่พุทธศาสนาสอนให้คนเป็นอย่างเงี้ยเราจึงพูดได้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความสุข คนที่มาเรียนรู้ปฏิบัติพุทธศาสนานี่ถ้าปฏิบัติถูกต้องจะต้องเป็นคนที่มีความสุข แต่หลายคนจะเข้าใจผิดไปพุทธศาสนานี้เอ๊ะทำไมพูดแต่เรื่องทุกข์ เดี๋ยวก็อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราจะพูดง่ายๆก็เราบอกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการรู้เท่าทันทุกข์แต่มีชีวิตที่เป็นสุข ทุกข์นี่ไม่ให้ท่านไม่ให้เอาแบกเลยถ้าใครไปแบกทุกข์คนนั้นก็แย่ปฏิบัติผิด อริยสัจข้อแรกนี้ท่านสอนไว้เลยว่าหน้าที่ต่อทุกข์คือรู้จักมัน ถ้าไม่ได้บอกว่า หน้าที่ต่อทุกข์ให้เราไปเป็นทุกข์หรือแบกทุกข์ไม่มีที่ไหน การวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติก็คือความสามารถในการที่ลดละทุกข์ลงไป แล้วก็ในระหว่างนั้นแม้แต่ยังละทุกข์ไม่ได้จริงก็ยังมีสภาพจิต ที่เป็นสุขแล้วก็สามารถที่จะ สร้างมันขึ้นมาได้แล้วก็สนับสนุนให้สร้างมันอยู่เรื่อยๆทีนี้ สภาพจิตที่ว่าดีงาม ที่เป็นสภาพจิตของชาวพุทธชาวพุทธควรสร้างให้มีขึ้นเสมอๆ 5อย่างนี้มีอะไรบ้างก็ขอพูดแทรกไว้ในที่นี้5อย่างนี้ก็มี1ปราโมทย์ ซึ่งต่อไปก็อาจจะมีพูดถึงในอานาปานสตินี้ด้วย ปราโมทย์ก็คือความร่าเริงเบิกบานใจ แล้วก็2ก็ปีติที่ว่าเมื่อกี้ ปีติก็คือความอิ่มใจปลื้มใจ แล้วก็3ปัสสัทธิ ความผ่อนคลาย ระงับลงความผ่อนคลายที่ไม่มีความเครียด แล้วก็ต่อจากนั้นก็มีสุข ในที่นี้ท่านเอามาแสดงตัวให้ครบหมดเลยไม่เอามาแฝงไว้ ปัสสัทธิก็ปรากฏตัวมันด้วย ก็มีทั้งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิต่อจากปัสสัทธิก็สุข แล้วต่อจากสุขก็สมาธิก็เกิด ถ้าคนไม่มีความสุข จิตใจมีความทุกข์นี่ มันจะเป็นตัวกวนไม่ให้มีสมาธิคนที่จะมีสมาธิได้ตัว องค์ประกอบปัจจัยสำคัญก็คือความสุขแล้วก็มันเนื่องมาจากปราโมทย์ปีติปัสสัทธินั้น พอมี สุขแล้วก็มีสมาธินี่ครบห้าแล้วนี่มีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขแล้วก็สมาธิ อันที่ห้าพอสุขแล้วก็สมาธิก็จิตใจก็สงบตั้งมั่นแน่วแน่ เป็นจิตที่บอกแล้วว่า ผ่องใส แล้วก็นุ่มนวลควรแก่การงานเหมาะแก่งานเหมาะแก่การใช้งาน เอาละนี่ก็คือสภาพจิตของชาวพุทธที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง อันนี้สมาธินี่ก็เป็นการปฏิบัติที่ย้ำอยู่โดยเฉพาะสมถะแล้วเราก็ใช้ในวิปัสสนาด้วย นี่ที่จะมีสมาธินี้ก็ต้องอาศัยนี่แหละ เป็น องค์ธรรมที่เรียกว่ากระบวนธรรมถ้าบอกมันเป็นไปตามปัจจัยมันเป็นไปตามกระบวนการธรรมชาติ มีปราโมทย์แล้วก็มีปีติมีปัสสัทธิมีสุขมีสมาธิห้าอย่างแล้วชาวพุทธก็ควรจะพยายามสร้างให้มีขึ้นเสมอ ทีนี้ที่จะพูดต่อไปก็คือว่า แม้ว่า ภาวะจิตเหล่านี้จะดีงามประณีตเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาแล้วเราควรทำให้มีขึ้นเสมอ และข้อปฏิบัติในทางพุทธศาสนาจะให้เราได้เข้าถึงภาวะเหล่านี้ แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่ประณีตสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่ควรจะมาติดอยู่ขั้นต้นๆเพราะฉะนั้นแม้แต่ความสุขนี่ก็มีหลายระดับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งของพุทธศาสนาคือภาวะที่เป็นอิสระ แม้จะมีความสุขก็ไม่ติดในสุขนั้น มีความเป็นอิสระเป็นตัวยืนอยู่ตลอด ซึ่งความเป็นอิสระนี้ก็กลับช่วยให้เราได้เข้าถึงความสุขที่ประณีตสูงขึ้นไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยเพราะความสุขนั้นมีหลายระดับอย่างที่ว่ามาแล้ว ยิ่งเราไม่ติดในสุขระดับต่ำหรือระดับล่างเราก็ยังยิ่งสามารถที่จะเข้าถึงความสุขในระดับที่สูงขึ้นไปด้วย อันนี้อาตมาก็นำมากล่าวไว้ เพื่อให้เข้าใจความหมายเรื่องปิติและสุขที่ต่างกันและสัมพันธ์กันนี่เป็นสำคัญ สัมพันธ์กันต่างกันในแง่หยาบประณีตเกิดก่อนเกิดหลัง เป็นต้น แล้วก็สัมพันธ์กันในแง่ที่ว่ามันต้องต่อเนื่องกันมา ปิติเกิดก่อนแล้วก็สุขก็ตามมา อันนี้ก็ตอนนี้ว่าจะพูดเรื่อง ว่าเมื่อสมาธิประณีตขึ้นไป แล้วองค์ฌานก็เปลี่ยนไปองค์ฌานที่หยาบก็ลดหายไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นฌานขั้นสูงขึ้นไป ก็เลยเมื่อกี้กลายเป็นไม่ได้พูดไปซะแล้วก็ตอนนี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องพูดอีก ก็ทวนสักนิดก็ได้ เอาเป็นอันว่าเมื่อภาวะจิตสงบ ลึกซึ้งลงประณีตขึ้นด้วยสมาธิ ดียิ่งขึ้นเนี่ย ก็สภาพจิตนั้นก็มีคุณสมบัติประกอบเปลี่ยนไปคุณสมบัติที่เรียกว่าองค์ฌานที่หยาบก็ลดหายไป แล้วก็บางครั้งก็มีองค์ฌานที่ ประณีตขึ้นมาแทนที่ คือว่า ฌานที่หนึ่งก็มีองค์ฌานห้าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา พอถึงฌานที่สองเมื่อสมาธิแน่วจิตอยู่ตัวมากขึ้นก็ไม่ต้องคอยยกจิตมากำหนดที่อารมณ์ ไม่ต้องพยุงประคองให้จิตคลออยู่กับอารมณ์ ก็เลยไม่ต้องใช้วิตกวิจารไม่ต้องเหนื่อยกับวิตกวิจารอีก วิตกวิจารก็พ้นหน้าที่หมดไป ต่อมาฌานที่สามประณีตขึ้นไม่ต้องอาศัยปีติมานำสุข ไม่ต้องสั่นสะเทือนกับความสู้ซ่า ของปีตินั้น จะมีความสงบละเอียดมีแต่ความสุขกับเอกคตาปิติก็เลิกทำหน้าที่ ก็ไม่ต้องมีปิติต่อไปก็เหลือแต่สุขกับเอกคตา ต่อไปฌานที่สี่ ประณีตขึ้นอีกแม้แต่ความสุขก็ยังหยาบอยู่ จิตยังพึ่งอาศัยอารมณ์อยู่ยังเกาะเกี่ยวข้องแคบอยู่ เมื่อประณีตยิ่งขึ้นไปอีก จิตอยู่ตัวลงตัวทุกอย่างเข้าที่อย่างสมบูรณ์ สุขก็เปลี่ยนไปเป็นภาวะที่เรียกว่าอุเบกขาซึ่งประณีตกว่าสุข เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามีองค์ฌานเพิ่มเข้ามาในฌานที่สี่มาแทนสุขได้แก่อุเบกขาแต่ว่า องค์ฌานข้อนี้เป็น ธรรมะที่คนเข้าใจยากคนทั่วไปบางทีก็เข้าใจผิดกันมาก อย่างที่ว่ากลายเป็นเฉยไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่เอาเรื่องเอาราวความจริงนั้นมันเป็นสภาวะจิตที่ประณีตยิ่งกว่าสุขจะให้เข้าใจเรื่องนี้เป็นข่าวสักนิดหนึ่งเรื่องความประณีตของอุเบกขา จะเทียบกับเมตตาสมมติว่าเอาสุขมาเทียบกับเมตตาเราจะพอเห็นได้ คือเมตตาก็เป็นสภาวะจิตที่ดีเหลือเกินประณีตลึกซึ้งพุทธศาสนาก็ยกย่อง แล้วก็สนับสนุนเหลือเกินให้เราเนี่ยสร้างเมตตาขึ้นมา เราเจริญสมาธิแล้วก็มีการแผ่เมตตา แล้วในชีวิตประจำวันก็ให้มีเมตตาต่อกันอะไรต่างๆนี่เป็นศาสนาแห่งเมตตาเลยทีเดียว แต่พร้อมกันนั้น เราก็รู้ว่าธรรมะนี่ เป็นระบบของบูรณาการ การมีเมตตาอย่างเดียวนี้อาจจะทำให้เกิดภาวะไม่สมดุลขึ้นมาเสียศูนย์และทำให้เกิดความบกพร่อง แม้ว่าเมตตาจะเป็นสภาวะจิตที่ดีเยี่ยมแล้วก็ตาม แต่มันยังทำให้มีความเอียงได้และพลางปัญญาได้ ปัญญาจะทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ไม่บริบูรณ์ ด้วยความรักความเมตตานี้ในกรณีที่ต้องใช้ปัญญาถึงที่สุด และปัญญาจะแจ่มชัดทำงานได้ถึงที่สุดนี้มันจะเลยพ้นเมตตาไปอีก อันนี้เราจึงต้องการอุเบกขาอุเบกขาที่เป็นภาวะจิตที่เรียบโล่ง ที่เป็นอิสระ แต่ภาวะนี้อยู่ตัวลงตัวทุกอย่างเข้าที่ แล้วก็เป็นภาวะที่ต้องอาศัยปัญญาทำงานคู่กับปัญญา ดังนั้น แม้ในการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ที่ตามปกติต้องมีเมตตาแต่เมื่อถึงคราวจะใช้ปัญญาอย่างสูงสุดปัญญาทำงานเต็มที่เพื่อความเป็นธรรมเป็นต้น จะต้องไปอยู่ที่อุเบกขา ในการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน จะมองในแง่สภาวะจิตที่ประณีตลึกซึ้ง ก็ดีหรือจะมองในแง่ของการที่ว่า จะเดินหน้า ไปในการปฏิบัติเพื่อให้ปัญญาทำงานได้ผลเต็มที่ก็ตามเนี่ย การที่อยู่ในขั้นสุขเนี่ยมันยังเป็นความเอียงไปข้างหนึ่งสุขก็คือคู่กับทุกข์นั่นเอง เป็นความเอ็นเอียงไปได้ข้างหนึ่งแล้วยังเป็นการเกาะเกี่ยว ยังต้อง มีอารมณ์ที่คล้ายๆว่าขึ้นต่อกันอยู่ คล้ายๆว่าเหมือนกับข้องอยู่ มันเป็นภาวะที่แม้จะประณีตก็ตาม แต่ว่าความเป็นอิสระนี้ไม่บริบูรณ์ นี้ว่าเมื่อองค์ธรรมต่างๆนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตัวลงตัวเข้าที่ทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจะเกิดภาวะที่เรียบโล่งเป็นอิสระเป็นอุเบกขา ซึ่งเป็นภาวะที่จะทำให้ ปัญญานี้ทำงานได้เต็มที่และทำงานอย่างแจ่มชัดที่สุดด้วย ดังนั้นที่จะเข้าถึงการรู้แจ้งสภาวะสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงโพธิญาณการตรัสรู้นี้ ก็จึงต้องอาศัยอุเบกขามาเป็นตัวแกนสำคัญของจิต